มอบแบบนี้สาธุ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
23:28 นาที
เชิญได้เลยจ้ะ
ผู้รอดชีวิตนะคะจาก
รับได้
9 เหลือ 3 นะคะที่เกาะกลุ่มกันนะคะ
หยิบเลยก็ได้หยิบเลย
ตอนนี้เราถึงนะคะอีกสักประมาณ
อิมานิมะยังภันเต
100 เมตรนะคะ จะจุดทำบุญสูงสุดนะคะ
ติจีวรานิ
รอยพระพุทธบาทเนาะจะผ่านประตูสวรรค์นะคะ
สังฆทานานิ
อันนี้
จ้ะก็
จุดนี้จะเป็น
อนุโมทนาสาธุกับคณะสัตยาบุญเจ้าค่ะร่วมบุญได้ด
จุดพัก จุดพักนะคะดื่มน้ำชาฟ้รีนะคะ
วยกันเนาะ
น้ำชาฟรี เดี๋ยวเราก็
เท่าไรเอ่ย
จะไปหยิบดื่มกันนะคะเดี๋ยว
โอโนชยามะ
พี่นีนาลองไปหยิบมาโชว์สักแก้วสองแก้ว
สาธุโน
นะคะเดี๋
รับสีอะไรดีเอ่ย
ยวนะคะให้พี่นา
เป็นปีเสียจะเป็นกำไร
ไปหยิบมาโชว์นะคะว่าดื่มแล้ว
รับ สีขาวสีเหลืองสีฟ้า
รู้สึกสดชื่นแค่ไหนนะคะ หลัง
สังฆทานานิ
จาก เป็นรางวัลนะคะให้กับ
รับให้เลยนะ
ปฏิคันหาตุ
ผู้พิชิตนะคะที่แบบมาถึงนะคะ
เดี๋ยวหยิบเลยจ้ะหยิบ
ใกล้จะ
อัมหากัง
จุดสุด ด้านบนแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
ทีฆรัตตัง
นะคะไป
หิตายะ
ชมนะคะตรงนี้กัน
เชิญได้ข้างบนเลยจ้ะ
แน่
เชิญขึ้นข้างบนได้เลย
พี่นีนาได้มาแล้วนะคะ
ผู้เจริญ
น้ำชา ร้อนๆนะคะคนละแก้วสุดยอดมากนะคะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ก็ จะดื่มนะคะเพื่อแบบ
ผ้าไตรจีว
ชดเชยพลังงานที่เสียไปเล็กน้อยนะคะ
ร พร้อมสังฆทาน
แล้วเดี๋ยว เราไปบูชาพระด้านบนนะคะ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งรอยพระพุทธบาท
เราก็จะมีไม้สวรรค์ตรงนั้นนะเป็นการขอพร
นะคะทั้งทุกสิ่งอย่างนะเดี๋ยวเรา ไปอัปเดตกันทีละคลิปนะคะ
20 บาทเนาะ